หลายคนสงสัยและถามกันเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าถ้าเราทำเวทแล้วเรารู้สึกปวดเมื่อยตึงระบมล้าในกล้ามเนื้อมัดนั้นแล้วพรุ่งนี้ควรจะทำซ้ำไหมนะครับโอเค คำตอบก็คือไม่ครับจริงอยู่นะที่เรายังคงเล่นเวทแต่เราจะไม่ซ้ำกล้ามเนื้อมัดที่เราเพิ่งเล่นไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราอยากให้กล้ามเนื้อพัฒนาเนี่ยเราต้องมีการเว้นช่วงให้เขาพักฟื้นเพื่อฟื้นฟูบ้างนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหสมมติวันนี้มันเป็นวันเล่นอกพรุ่งนี้ก็อกมะรืนก็อกมะเรื่องก็อกบี้มันแต่อกไม่นะครับแบบนี้กล้ามเนื้อหน้าอกจะตึงมากจะเครียดมากแล้วเขาจะแทบไม่พัฒนาไปในทางที่ดีเลยดังนั้นเวลาเราจัดตารางเราก็ต้องจัดตารางในเกณฑ์ที่ให้เขาได้พักฟื้นบ้างและที่สำคัญมันต้องเฉลี่ยเฉลี่ยให้ครบทุกส่วนอย่างวันนี้เล่นอกอีกวันนึงอาจจะเล่นหลังวันถัดไปเล่นไหล่วันถัดไปเล่นแขนวันถัดไปเล่นขาวันถัดไปหน้าท้องแล้วก็มีวันพักบ้างนะครับหมายถึงพักการออกกำลังกายไปเลยนะครับขอสัก หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์มันจะได้พักฟื้นเพื่อฟื้นฟูได้ทั้งร่างด้วยเลยโอเคไหมครับและที่สำคัญนะเราอยากจะทำ full body ก็ได้แต่อันนี้จะเป็นปัญหาอันนึงที่ผมจะเจอบ่อยๆก็คือ full body คือการที่เราเล่นทุกส่วนในวันเดียวครับแล้วเราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันลองเปลี่ยนดูดีกว่าครับเพราะถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ถ้าเราไปซ้ำกล้ามเนื้อมัดเดิมบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันจะไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์ที่ดีลองปรับใหม่ดูนะครับจัดตารางเวลากันใหม่เพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นไปในทางที่ดีกล้ามเนื้อก็จะพัฒนาหุ่นเป๊ะหุ่นปังก็จะเกิดได้ง่ายถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ